ดาราสาวดีกรีคุณหมอเปิดใจเลิกนักร้องเวทีเดอะสตาร์ปิดฉากรักสี่ปี ปิดฉากรักสี่ปีลดสถานะขอเป็นเพียงพี่น้องกันสำหรับคู่รักต่างวัยนักร้องนักแสดงหนุ่มรุจ ศุภรุจ หรือรุจเดอะสตาร์และดาราสาวดีกรีคุณหมอปุยเมฆ นภสร วีระยุทธวิไลโดยก่อนหน้านี้สาวปุยเมฆได้ออกมาอัปเดตสถานะผ่านอินสตาแกรมว่าเรากับพี่รุจห่างกันมาสักพักแล้วค่ะด้วยอายุค่อนข้างห่างเลยมีหลายอย่างที่คิดไม่เหมือนกันมองหลายๆเรื่องคนละมุมมองกันเลยมีปัญหาให้ต้องพูดคุยกันบ่อยๆก็ตกลงเห็นตรงกันว่ากลับมาอยู่ในสถานะพี่น้องกันดีกว่าจบกันด้วยดีล่าสุดสาวปุยเมฆได้ร่วมงานบวงสรวงซีรีส์เรื่องเธอซึมเศร้าแต่เขา โอ ซี ดี พร้อมเปิดใจถึงเรื่องความรักว่าชีวิตช่วงนี้โฟกัสแค่งานเป็นหลักเลยจะหัวหมุนนิดหน่อยส่วนเรื่องความรักสี่ปีที่จบลงกับหนุ่มรุจปัญหาใหญ่ๆก็คือเรื่องของอายุที่ต่างกันมากเราคิดเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่องพอเกิดปัญหาบ่อยๆเรื่องราวเล็กๆน้อยๆก็เริ่มสะสมแต่ไม่ได้มีการทะเลาะกันใหญ่โตสุดท้ายก็เลยมาคุยกันว่าลองกลับมาเป็นพี่น้องกันดูไหมซึ่งตอนนี้รู้สึกว่ากลับมาเป็นพี่น้องกันมันแฮปปี้มากกว่า